ตัวเลขก็เป็นเพียงส่วนประกอบครับว่าคุณใช้เบอร์แบบนี้ดีหรือไม่ดียังไงนะฮะบ้านเลขที่แบบนี้ส่งผลยังไงกับคุณอย่างนั้นมากกว่า รากเหง้าของสิ่งเหล่านี้ถ้ามันไม่มีจริงเนี่ยมันหายไปนานแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ไงก็ต้องสูญพันธุ์ถูกไหมฮะแต่ศาสตร์เนี้ยมันไม่สูญพันธุ์เว้ยกลับกลายว่าเรื่องเลขศาสตร์เนี่ยโอ้โห10 ปีที่แล้วนี่ คนทุกคนบ้าเรื่องมือถือกันหมดใช่ไหมเลขเป็นหลักหมื่นหลักแสนก็ซื้อกันใช่ไหมฮะทะเบียนรถหลักล้านยังซื้อกันเลยเพราะเลขสวยๆมันก็เป็นเรื่องที่มันมีความเกี่ยวโยงแล้วก็มีความเชื่อที่ยาวนานมาเป็นร้อยเป็นพันปี
จอมค่ะจอมจันฉายจันฉายละไม้แขค่ะรุ่น 99 ค่ะ ก็เริ่มต้นเลยคือตอนแรกอะห่างไกลกับเรื่องการแบบดูดวงอะไรอย่างงี้มาก แล้วเมื่อ 10 ปีที่แล้วอะค่ะ ก็คือมันดูย่อยยับอะแล้วทีนี้ก็มีคนทักมาว่าตัวเลขมีปัญหานะ ไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อจนแบบ 2-3 ปีอะไรเงี้ยจนแบบมันไม่มีทางเลือกแล้วทำไมมันแย่ขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยลองเปลี่ยนตามที่เขาบอกดู พอเปลี่ยนแล้วอะค่ะ 3 ปีมาก็พลิกจริง ๆ เปลี่ยนจริง ๆ ก็เลยพอเรามารู้เลขเก่าของเราอะค่ะ มันย่อยยับจริง ๆ เลขทั้งหมดคือเสียหมดเลย แต่พอเลขอันที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะคะ มันสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันที่เราดีขึ้นนะคะก็รู้แล้วค่ะว่ามันสัมพันธ์กันจริง ๆ กับตัวเลขอะค่ะ
สรารัตน์มูลมณีค่ะ เคยเรียนแล้วค่ะรุ่น 99 ค่ะ อยากรู้ความหมายลึกซึ้งของตัวเลข และอาจารย์ก็ได้บอกว่าในตัวเลขอะค่ะ มีในไพ่พรหมญาณก็มีความหมายว่าแต่ละไพ่อะมาจากอะไรเกิดจากอะไรอย่างนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่ออูนะครับเรียนไพ่พรหมญาณรุ่นที่ 98 ครั้งนี้ก็คือมาเรียนเพิ่มเติมไพ่เลขศาสตร์แต่อยากจะมีความรู้เพิ่มเติมที่ลึกขึ้นว่า ในไพ่พรหมญาณ64 ใบเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันยังไงกับไอ้ตัวเลขนะครับเพราะไพ่พรหมญาณเนี่ย บางทีไม่ได้บอกลงลึกเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขจะบอกได้แต่ว่าเรื่องของตัวสภาพหรือสภาวะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันแต่ถ้าพูดถึงลงลึกถึงเรื่องตัวเลขเนี่ยไพ่พรหมญาณอาจจะลงไม่ถึงก็เลยอยากที่จะมาศึกษาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องของวันเดือนปีเกิดตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องของมือถือเลขที่บ้านนะครับว่ามันจะอะไรที่มันจะสมพงษ์อะไรที่มันจะไม่สมพงษ์กัน ครับ
ชื่อนุจรีค่ะ เรียนรุ่น 97 เรียนเลขศาสตร์อันนี้ต่อ เพราะว่าคิดว่าจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับไพ่อะค่ะ แล้วก็สามารถนำตัวเลขเนี้ยไปต่อยอดใช้ในชีวิตจริงได้ อย่างเช่นตอนนี้อยากรู้ว่าถ้าเราจะใช้รหัสในแอปธนาคารเราต้องใช้อะไรถึงจะเหมาะกับเรา อันนี้สำคัญเลยค่ะ
ชื่อว่าจอยค่ะ เรียนมารุ่นที่ 83 ก็กะไว้ว่าเดี๋ยวจะเอาไปต่อยอดอะค่ะเผื่อเวลามีลูกค้า อย่างเช่นจะถามเกี่ยวกับพวก ทะเบียนรถยนต์เบอร์โทรศัพท์หรืออะไรพวกเนี้ยเพราะแต่ก่อนอะเราก็แค่แบบเหมือนเราดู YouTube จากที่อาจารย์สอนมันก็เป็นการแบบครูพักลักจำไงเราก็เลยมาเรียนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้อง ชื่อจริงชื่อปริยานุชกอหลังกูลนะคะ จบธรรมศาสตร์รหัส 28 เป็นรุ่นพี่อาจารย์ค่ะ พี่น้องจบคณะศิลปศาสตร์เอกจิตวิทยาค่ะเรียนไพ่พรหมญาณแล้วค่ะเมื่อประมาณเกือบ2 ปีที่แล้วเอาจริงๆอ่ะสนใจตัวเลขแล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ตหาอะไรดูถึงได้เมื่อเช้าถึงได้ที่คุยกับอาจารย์นะคะว่าบ้านเลขที่8เคยภูมิใจวันนี้ จิตตกเบาๆ <laughs> ไม่มาก แล้วก็ที่บอกว่าสนใจเพราะว่า อย่าง ซื้อรถใหม่เลขทะเบียนแต่ว่าไปดูในอินเทอร์เน็ตเนาะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าถูกไม่ถูกคือมาตอนนี้มาเริ่ม rethink แล้ว
แต่เบอร์นี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วใช่ไหมครับ ยังใช้ประจำอยู่นะครับ เบอร์เคยมีแบบว่าขโมยลักของ บิลเสียหายข้าวของเสียหาย เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เป็นปกติของหนูอยู่แล้วค่ะอาจารย์ 32ไง 0.1 บาทเงี้ย มันมีค่าเยอะหรือมากครับ คุณมีเงิน 0.1 บาทถึงบาทนึงยังเลยมันน้อยมากมันไม่ถึงสลึงเลยอะ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าศูนย์คุณไม่ดีไม่เอาศูนย์เลย เวลาคุณมีบัญชี ถ้ามีใครโอนเงินให้คุณ1 ล้านบาทโอ้โหศูนย์ตั้งกี่ตัว6ตัวใช่ไหมบอกมันเลขบอกธนาคารไม่เอาฉันเอาบาทเดียวพอ เอาไหมฮะ เอาศูนย์ไหมเอาศูนย์ไหมเอาศูนย์เยอะๆไหมเอามันต้องแล้วแต่กำลังจะบอกคุณว่าเราต้องดูคำว่าศูนย์เนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหน
ไม่ยากนะ เพราะว่าเรียนรุ่น 99 มาเหมือนเรารู้หัวใจของไพ่มาแล้วใช่ไหมคะ พอมา adapt ใช้กับอันเลขพลิกชีวิตอะค่ะ คือมัน get มันฟังรู้เรื่องแล้วมันก็ไปต่อได้ แล้วเราก็รู้ช่องทางว่าเราจะไปทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเรารู้ step ชัดมากขึ้น 1 2 3
ก็ต้องบอกเลยว่าเข้าใจมากน้อยนี่ต้องอยู่ที่ความสามารถค่ะแต่ก็ถือว่าเข้าใจได้ดีค่ะเพราะว่าเราเรียนศาสตร์ของพรหมญาณมาก่อนแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้ความหมายของตัวไพ่ความหมายของไพ่อยู่แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้ได้เยอะกว่าที่เราไม่ได้เรียนมาก่อน
จริงๆแล้วถ้าจะเข้าใจไหมพูดจริงๆว่ายังไม่ได้ 100% นักเนื่องจากว่าอาจารย์สอนเร็วนิดนึงแต่ว่าเผอิญเราได้ศึกษาหรือว่าได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องไพ่พรหมญาณไปแล้วเนี่ยพื้นฐานตรงนี้มันก็ใช้ได้เยอะเลยนะครับอย่างน้อยๆก็คือผมเนี่ยก็คือมีความเข้าใจประมาณ 70% 80% นะครับแต่เดี๋ยวกลับไปทบทวนอีกทีนึงว่าโอเคมันเป็นมายังไงนะครับก็จริงๆไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลานิดหนึ่งแล้วก็ความชำนาญครับ
เข้าใจค่ะอาจารย์สอนเข้าใจง่ายมากค่ะก็เหลือแต่ว่าเราไปทบทวนแค่นั้น
ก็เข้าใจบ้างเพราะว่าเราเคยเรียนมาแล้วหมายถึงว่าเคยเรียนกับอาจารย์มาแล้วแล้วเราพอมาเรียนเลขศาสตร์มันก็เข้าใจง่ายขึ้น
ดีอ่ะเข้าใจง่ายเอาจริงๆก็คือว่า เวลาที่เราไปหาในอินเทอร์เน็ตมัน shortcut ปึ้งแล้วก็เลขแล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปยังไงอันนี้มันเป็นความเข้าใจแล้วจริงๆแล้วก็คือข้อดีคือว่ามันเชื่อมโยงไปกับวิชาไพ่พรหมญาณด้วยอะค่ะก็เลยอินนะสนุกค่ะ
แค่ราหูถูกสร้างจากผี12ตัวนะฮะหรือกระโหลก12หัวก็8กำลัง12คุณจะสังเกตว่า8กับ12เนี่ยมันคือเลขราหูแหละราหูเล็กกับราหูใหญ่เป็น หลายคนบอกว่าถ้าเราชีวิตเรายึดติดกับตัวเลขยึดติดกับดวงมากมันจะทำให้เรางมงายไหมคำถามคือ อะไรที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกขึ้นน่ะ ในความเชื่อของตัวเราอ่ะมันไม่ผิดหรอก ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเป็นคนชอบใส่เสื้อสีแดงแต่คุณเป็นคนผิวดำอ่ะแต่ใส่แล้วมั่นใจอ่ะแล้วคุณมีความสุขอ่ะคุณก็ทำไปเถอะใส่แล้วรวยก็ทำไป ไม่ต้องสนใจชาวบ้านเขานึกออกไหมมันคือดูดีกับตัวเราเราก็ทำไป
ก็ใช้กับตัวเองก่อน แล้วก็ดูเลขที่บ้าน ดูคนรอบข้างของเรา แล้วถ้าเกิดว่าเราดูดวงให้ใครแล้วเขาอยากรู้เราก็ดูให้เขาได้เลย
พอเรียนจบจริงๆทำธุรกิจส่วนตัวพอเรียนจบแล้วก็อย่างที่บอกส่วนใหญ่จะดูให้คนใกล้ตัวแล้วก็มาปีเนี้ยที่ว่าเริ่มทำจริงจังแล้วเริ่มจะแบบรับดูอะไรจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแรกเลยคือเอาไปใช้กับตัวเองก่อน อย่างเอาแบบไปใช้กับตัวเองใช้กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ลูกดวงด้วยค่ะ
ก็เอาไปช่วยในเรื่องของการทำนายดวง แล้วก็ดูบ้านเลขที่ดูเบอร์โทรอย่างนี้ค่ะ แล้วเวลาที่ลูกค้าเลือกไพ่หรือเลือกคู่ครองอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะรู้ของวันอย่างนี้ว่าคู่ดีคู่ไม่ดีอย่างนี้ได้ค่ะ
โอ้เยอะครับ เพราะว่านอกจากใช้ได้กับตัวเองแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดเราจะยึดเป็นอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของนักพยากรณ์นะครับ ก็จะมีความหมายแล้วก็สามารถให้คำอธิบาย ได้ลึกซึ้ง มากกว่านะครับ